ตอนเด็กๆผมจำได้ว่า มันมีหนึ่งสถานที่ ที่ผมและเพื่อนๆชอบเดินไปเที่ยวกัน สถานที่แห่งนั้นสวยมากๆแต่ทว่าน่าเสียดายที่ไม่มีใครรู้จักที่แห่งนี้เลยผมจะตั้งชื่อให้ที่แห่งนี้ว่าแหล่งท่องเที่ยวลับบ้านผาน้อย
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไม่ได้มาเป็นนายหน้าขายบ้านนะครับ ไม่ได้พาทุกท่านไปสำรวจบ้านร้าง แต่วันนี้นัทจะพาทุกท่านมาเที่ยวฝายน้ำล้นที่บ้านเกิดนัทเองครับ ตอนนี้นัทอยู่ที่บ้านผาน้อยอ่าตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ นัทได้กลับมาบ้านเกิดแล้วก็จะพาทุกท่านมาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมในหมู่บ้านนั้นเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าจะเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวลับก็ได้เนาะจะรู้กันแค่เฉพาะคนผาน้อยแล้วก็คนบริเวณนี้เท่านั้นนะครับผมแต่พื้นที่ตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เดี๋ยวไปดูนะครับผม วันนี้เอา มามาตามมาเอ้ยวันนี้เอา เพื่อนรัก เพื่อนรักเพื่อนคู่ใจ ไอ้ดำมาล้างด้วยนะครับผม สมัยก่อนอะมันไม่ได้มีคาแคร์ไม่ได้มีอัดฉีดหยอดเหรียญไม่ได้มีอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยใครที่มีรถอะจะเอารถมาล้างที่นี่กันนะครับ ทุกคนมาดูบรรยากาศกันดีมากๆ ตามมาเร็วโหลมพัดเย็นตลอดเลยตอนเนี้ยแล้วบรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นขุนเขา เป็นเขาหินนะครับผมมีพวกลิงพวกอะไรลงมาเล่นด้วยแถวเนี้ยโอ้น้ำเย็นมากๆเดี๋ยววันเนี้ยนัดเจ้าเพื่อนเลิฟไอ้ดำมาล้างที่นี่นะครับ แต่ก่อนผู้คนชอบเอารถมาล้างกันที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอารถมาล้างกันเลยครับ ไปกันครับ มาครับ ล้างรถท่ามกลางธรรมชาติกัน เปี้ยง น้ำเย็นมากๆเลยครับแล้วก็ รู้สึกดีมากๆที่ว่าได้มาล้างรถท่ามกลางธรรมชาติเนาะมาทำอะไรที่เป็นอดิเรกอย่างเงี้ย มันก็ได้ความรู้สึก เหมือนผ่อนคลายล้างรถแล้ว ได้ผ่อนคลายไปในตัวนะครับแล้วที่เนี่ย บรรยากาศดีมากๆแต่ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลยครับ ถ้าเป็นเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศแบบเนี้ยโอ้โหคนเที่ยวตึม แต่เขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่า โอ้สถานที่สวยๆอย่างเงี้ย แต่ไม่มีใครมาเลยนะครับผม เดี๋ยวจะ น่าจะพาทุกท่านเดิน ถ่ายโดยรอบเนาะ ดูรถผมจอด จอดล้างที่ ฝายน้ำล้นที่บรรยากาศที่ดีที่สุดเลยของหมู่บ้านผมเลยนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับผม ดูโดยรอบเป็นภูเขานะครับผม น้ำใสๆ ข้างล่างก็จะเป็นโขดหินนะครับผม จากน้ำลดแล้ว เดี๋ยวพาเดินท่านเดินดูเรื่อยๆเนาะ เป็นไงบ้าง สวยมากๆเลยครับ ถ้าเป็นเชียงใหม่นะอย่างนั้นน่ะอย่างโขดหินอย่างนั้นนะเขาจะมาทำแคมปิ้งนั่งท่องเที่ยวกันนะครับ ที่อีสานนี่ก็ ที่สวยๆนี่เยอะนะ นัดว่าเยอะมากๆเลยทุกคนที่เป็นคนจังหวัดเลยคนผาน้อยคนอีสานว่ายังไงครับผม ตรงนี้น่าจะ สามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหมครับ นู่นแคมปิ้งริมน้ำ โอ้ชิวๆเลยครับ แล้วน้ำใสๆ เย็นๆ มีที่แบบสไลเดอร์ได้ด้วยนะครับผม สไลเดอร์ได้ด้วย ถ้านั้นไม่ห่วงว่าเอาชุดมาชุดเดียวเนาะ นัดจะสไลเดอร์ให้ทุกคนดูเลยนะครับ สไลด์ไปถึงข้างล่างครับ แต่ว่าไม่แนะนำตอนช่วงน้ำหลากเนาะ น้ำหลาก เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปดูด้านล่างกันนะครับ ไม่แนะนำตอนช่วงน้ำหลาก คือน้ำมันจะแรงมากๆ แล้วก็ ข้างใต้ฝายน่ะ มันจะ เป็นน้ำวนนะครับ อะไรวะน่ะ อะไร มีชาวบ้านมาทำ เหมือนหาปลานะครับผม ดูบรรยากาศสิครับ ดูสิครับทุกท่าน ตรงโน้นกางเต็นท์แคมป์ปิกนิก ถ้ามีเรือไอ เรือให้นักท่องเที่ยวปั่นเนี่ยครับผม น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะ คงจะทำให้ ชุมชนบ้านผาน้อยนี่ เศรษฐกิจคึกคักขึ้นเนาะ เพราะตอนนี้ก็ แถววังสะพุง บ้านผาน้อยอย่างเงี้ยรายได้โดยหลักๆของ ของชาวบ้านเลยแล้วก็มีขายลอตเตอรี่ แล้วก็ ทำสวน ทำสวน เนื่องจาก จะค้าขายเป็นจิจจะลักษณะเลยก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากที่ตรงเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับ เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใช่ทางผ่านเนาะโอ้สวยมาก โอ้ งามพ่อแม่พี่น้องนะ นี่เป็นภาษา บ้านผมนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกอยากจะให้เกียรติกับทุกท่านเนาะ ผมเคย คนอีสานด้วยกันเชื่อไหม คนอีสานด้วยกัน แต่ คุยกันไม่รู้เรื่อง อย่าง ผมคนจังหวัดเลย แล้วก็คุยกับพี่เขาคนขอนแก่นอย่างเงี้ยผมก็อยากคุยอีสานด้วยกันนะแต่ผม เว้าเลยแล้วเข้าบ่เข้าใจครับ <laughs> ไม่เหมือนอีสานภาษาอีสานมันเหมือนภาษา คนเข้าใจหมดอ่ะคนไทยก็เข้าใจโอ้โหเห็นไหมครับสวยไหมครับทุกท่าน ดูสิครับโขดหินสวยๆเห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยลองจินตนาการดูนะครับ จินตนาการว่า ปิกนิกกันตรงนี้เนาะ ตั้งแคมป์กันตรงนี้ ทำแหล่งท่องเที่ยวดีๆสามารถแบบ กั้น กั้นพื้นที่ให้เด็กๆเล่นได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็มีอาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเนาะผู้ปกครองก็คอยดูแลเด็กๆว่าบางที่ก็ลึก เป็นไงกันบ้างครับ นี่คือ บ้านผาน้อย บ้านผมเอง ดูป้าเพื่อนหาอะไร หายังป้า หาหอย โอ้ได้ไล่บ่ หอยหอยยังหอยยังใหญ่ หอยตักเดียว ป้าเพื่อนมาหาหอยนะครับ หอยตาก ที่นี่มีหอยตากด้วย เพราะนั้นก็เคย เคยเห็นคนเขามาหากันก่อนหน้านี้ เขาเหมือนว่าเอา เอาตะข่ายหวิงเนาะแถวบ้านนั้นเรียกว่าหวิง ก็ตะข่ายนั่นแหละซ่อนตามหินแล้วก็ยกขึ้นมามันก็จะมี หอยอะไรวะ พูดไทยก็ไม่ค่อยถูกซะอีกหอย หอยตากหอยตากไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไรเนาะไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไรอีสานเรียกอะไร ดูดูบรรยากาศ นี่เป็นไง ทุกคนว่าน่าทำแหล่งท่องเที่ยวไหมครับ น่าทำแหล่งท่องเที่ยวกันไหมครับ ถ้ามีบรรยากาศแบบนี้ถ้าอยู่แถวเชียงใหม่นะโอ้โหรับรองว่า คนนะแค่คนในเชียงใหม่ไม่ไม่ใช่คนต่างจังหวัดหรอกนะครับ คนในเชียงใหม่เขาก็เที่ยวแล้วก็ ทางนู้นนะเขาพัฒนาการท่องเที่ยวได้ดีนะครับผม ผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน แล้วก็ หลายๆอย่าง ขนาดไอ้ น้ำปิงอ่ะ หน้าร้อนๆอ่ะน้ำปิงนะครับผม เขาเรียกว่า โม่งทรายบีช คนเป็นหมื่นครับผมแต่ละวัน แค่ไปนั่งเท้าแช่น้ำมีเพลงเปิดอย่างเงี้ย แล้วดูบรรยากาศอย่างเงี้ยครับผม ทุกท่านว่ายังไงอ่ะ น้ำใสๆเย็นๆเลย ดูดิครับ น้ำใสๆเย็นๆเลยทุกท่าน อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับผม ตรงนั้นอ่ะ รู้รู้แต่ว่ามันเอาไว้หาปลาแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เป็นยังไงกันบ้างครับ เย็นๆฉ่ำๆวันนี้พาทุกคนมาเย็นๆฉ่ำๆนะครับ ที่ ตำบลผาน้อย บ้านผาน้อยตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงนะครับผมถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ โอ้ ถ้าท่านไหนพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่อยากจะเข้ามาเที่ยวมาชมธรรมชาติเย็นสดชื่นอย่างเงี้ย ก็ search จี พี เอส มาเลย บ้านผาน้อยแล้วพอถึงบ้านผาน้อยก็ถามคนบ้านผาน้อยเลยครับผม รับประกันว่าบรรยากาศดีมาก ดีมากๆเลยครับผม ร่มรื่น มีภูเขาเป็นภูเขาหิน ภูเขาหิน รอบด้าน บรรยากาศเย็นสบายอย่างเงี้ยโอ้ย อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวมาตั้งแคมป์ ตั้งแคมป์ปิกนิกเนาะ ดูสิครับ ท้องฟ้าบวก น้ำใสๆ บวกขุนเขา น้ำไหลเอื่อยๆเย็นสบายๆ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดป่านะครับ สามารถ ทำบุญได้เนาะ มาตั้งแคมป์ปิกนิกกันที่นี่ แล้วก็ตื่นเช้าไปทำบุญที่วัด เป็นอะไรที่โอ้โหดีมากๆดีไหมครับทุกท่าน นั่งแช่ตรงล็อกเย็นๆสบายๆ สำหรับวันนี้นะก็ พาทุกท่านพาทุกคนมา เที่ยวที่ฝายน้ำล้นที่บ้านนัทเอง บ้านผาน้อย ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะต้องขออนุญาตไป ล้างรถให้เสร็จก่อนนะครับผม ล้างรถแล้วอาจจะ ไม่แน่ล้างรถเสร็จอาจจะมีการ เล่นน้ำกันได้ กันก็ได้เนาะน้ำเย็นๆแบบนี้ ก็สำหรับท่านไหนก็ที่ชอบและติดตามนัดมาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัทด้วยนะครับ สวัสดีครับ